จากกรณีที่มีคลิปทั้งภาพและเสียงของบุคคลคนหนึ่งออกมาระบุนะคะว่าให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบว่าพื้นที่โป่งน้ำร้อนด่านบ้านแหลมจันทบุรีมีช่องทางเล็กๆที่เปิดให้คนเขมรเข้าออกได้ข้อเท็จจริงนั้นเป็นอย่างไรเราไปตรวจสอบกันกับเจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่ค่ะคุณสิทธินนท์เชียนชีระสกุลกำนันตำบลเทพนิมิตรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกำนันคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะแน่นอนแล้วนะคะกำนันคะกับคลิปเสียงและภาพค่ะที่เจ้าของคลิปกล่าวอ้างนั้นนะคะสร้างความเสียหายต่อพื้นที่เป็นอย่างมากค่ะเรื่องนี้ทางกำนันให้ทำได้ทำการตรวจสอบแล้วอย่างไรบ้างคะกำนันคะ
ครับ จริงๆนะครับ หลังจากที่ได้เห็นคลิปนะครับ
ค่ะ
จริงเราก็ทราบกันอยู่แล้วครับ ผมก็ทราบอยู่แล้วว่าถนนเส้นดังกล่าวในคลิปเนี่ย ไม่ใช่ถนนในพื้นที่บ้านแหลมหรือ ถนนในตำบลเทพนิมิตรนะครับ แต่ก็ได้พาสื่อนะครับ บางส่วนเนี่ยลงลงดูพื้นที่นะครับ ให้เกิดความชัดเจนนะครับ ว่าพื้นที่เราเนี่ย ที่ผมกับชลบนะครับ แล้วก็ฝ่ายปกครอง ในส่วนของความมั่นคงที่ลาดตระเวน ดูเส้นทางในพื้นที่บ้านแหลมแล้วก็ตำบลเทพนิมิตรเนี่ย ให้ให้ได้เห็นว่าจริงๆแล้วถนน เลียบชายแดนเนี่ยตอนเนี้ยเป็นถนนลาดยาง บางส่วนแล้วก็เป็นคอนกรีต ในส่วนของถนนลูกรังนะครับ บ้านเราเนี่ยคือในโซนตำบลเทพนิมิตรแล้วก็บ้านแหลมเนี่ย ก็จะมีสวนลำไยนะครับ อยู่สองข้างทาง ซึ่งในภาพเนี่ยในภาพ จะเห็นว่าจะมีรั้วนะครับ รั้วที่ทำจากเสาปูนหรือเสาไม้เนี่ยซึ่งบริบทของชายแดนบ้านเราเนี่ยภาพแบบนี้ไม่มีนะครับ พื้นที่ของเราไม่มีแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ กำนันคะเท่าที่ลงพื้นที่ไปเมื่อวานเส้นทางที่ในคลิปกล่าวอ้างนี่น่าจะเป็นถนนเส้นไหนคะกำนันคะ
เบื้องต้นเนี่ย ถ้าดูจากสภาพแวดล้อมนะครับ ทั้งสองข้างทางเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นของฝั่งเพื่อนบ้านเรานะครับ ช่วงเหตุการณ์ปกติเนี่ยผมเองก็เคยข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ
ค่ะ
ของเขาเองเนี่ยพื้นที่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ถนนแดงๆนะครับ แล้วก็จะมี รั้วที่กั้นที่ดินทำกินนะครับ
ค่ะ
ที่สร้างจาก เป็นเสาไม้แล้วก็จะมีลวดหนามขึงนะครับ เท่าที่ดูนะประมาณนั้นนะครับ
อืมแล้วจากที่ไปตรวจสอบแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะกำนันคะ
ของเราเองไม่มีครับถนนถนนเส้นนี้ไม่ใช่พื้นที่บ้านแหลม แล้วก็ไม่ใช่พื้นที่ในตำบลเทพนิมิตรครับ ยืนยันครับ ผมเองเนี่ยก็ได้
อ๋อ
พาทีมชลบนะครับ ออกลาดตระเวนทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ
ค่ะ
เราก็ลาดตระเวนทางเท้าแล้วก็ทางรถยนต์ทางมอเตอร์ไซค์นะครับ
ค่ะ
ถนนเส้นดังกล่าวไม่มีอยู่ในพื้นที่แน่นอนครับ
อืมอันนี้คือยืนยันเลยใช่ไหมคะกำนันคะ
ยืนยันครับ
ค่ะ
สื่อหรือ ผู้ที่อยากจะดูพื้นที่นะครับ ในบ้านแหลมที่เป็นถนน ในพื้นที่ที่ติดชายแดนเนี่ยก็สามารถลงมาดูพื้นที่จริงได้เลยครับ
ค่ะ อยากให้กำนันได้ฝากถึงเจ้าของคลิปสักนิดหนึ่งค่ะกำนันคะ
ครับ จริงๆแล้วผมมองว่าบ้านเมืองเรานะครับ ก็อยู่ในภาวะที่ไม่ปกตินะครับ เพราะฉะนั้นผมฝากถึงเจ้าของคลิปนะครับ อย่าลงคลิปที่มันเป็นเรื่องที่ไม่จริงนะครับ การให้ข้อมูลหรือข่าวสารที่เป็นเท็จเนี่ย มันสร้างความเสื่อมเสียให้กับพื้นที่นะครับ
ค่ะ
เราควรจะให้กำลังใจเจ้าที่ทุกภาคส่วนนะครับ ที่อยู่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวตามแนวชายแดนนะครับ ทุกพื้นที่ครับ
อืมสุดท้ายค่ะกำนันคะอยากให้กำนันได้ฝากถึงประชาชนหากว่าเห็นความผิดปกติก็ให้ด้านความมั่นคงสามารถแจ้งข้อมูลเข้ามาได้ยังไงอยากให้กำนันได้ช่วยตรงนี้ด้วยค่ะ
ครับก็จริงๆในพื้นที่เนี่ยในส่วนของฝ่ายปกครองนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
ก็จะมีการใช้ เสียงตามสายนะครับ เพื่อประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องในชุมชนเนี่ยในตำบลเนี่ย ได้ช่วยกัน เฝ้าสอดส่องเป็นหูเป็นตาในช่วงที่บ้านเมืองปกติหรือไม่ปกตินะครับ เพราะว่าเราอยู่ติดชายแดนนะครับ ให้ช่วยทางเจ้าหน้าที่ภาครัฐนะครับ อีกทางหนึ่งก็มีการประชาสัมพันธ์นะครับ ถึงพี่น้องประชาชนอยู่เป็นประจำนะครับ ก็ ต้องฝากนะครับ พี่น้องที่อยู่ตามแนวชายแดนไม่ว่าจะเป็นของตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งร้อนจังหวัดจันทบุรีหรือจังหวัดอื่นๆนะครับ ที่ อยู่ติดชายแดนนะครับ ไปไร่ไปสวนถ้าพบ เห็นสิ่งที่ผิดปกตินะครับ ก็สามารถแจ้งผู้นำชุมชนนะครับ ผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับ หรือแจ้งทางหน่วยงานความมั่นคงได้ทันทีครับ จริงเราก็ปฏิบัติกันมาเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
ค่ะร่วมพูดคุยกับกำนันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบพระคุณค่ะกำนันคะ
ครับยินดีครับ ขอบคุณครับ